สำหรับบอสนกพงศกรนะคะ พี่น้องคะบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ ไม่แปลกที่มีแต่คนหลงรักเขา เพราะว่าเขาเป็นคนมีอัธยาศัยที่ดีงาม และเป็นคนที่เข้าถึงง่ายพี่น้องค่ะ มาเบิ่งค่ะมื้อนี้นะคะ ได้มีแม่ๆค่ะ เพิ่นได้เดินทางมาจากออสเตรเลียพี่น้องคะได้ซื้อของมาฝากบอสนกพงศกร มาเบิ่งความน่ารักแม่ลูกที่เพิ่นมีให้กัน ความห่วงใยพี่น้องคะบ่ว่าสิอยู่ไกลปานใดก็นำมาให้กันฮอดหม่องพี่น้อง นี่คือความฮักความห่วงนะคะ ที่แม่แม่มีให้กับพ่อจ๋าพงศกรค่ะ เพราะว่าใครก็ตามที่ได้สัมผัสกับบอสนกพงศกรสิบอกเลยค่ะว่าบอสนกเป็นคนที่ เข้าถึงง่าย เป็นคนที่บ่ถือเนื้อถือตัวเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่าย พอปานกันกับลูกสาวเพิ่นพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ คลิปที่ขออนุญาตนะคะ จะนำคลิปน่ารักน่ารักที่แม่แม่เพิ่นได้ซื้อของมาฝากลูกชายเพิ่นงานนี้พี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ
ถุงอย่างใหญ่เลยนะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเซอร์ไพรส์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ข้างในจะเป็นอะไรบ้างนะครับเราจะมาดูทีละอย่างละอย่างกัน นี่ อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
อืม
มันความฮักความแพงพี่น้องเพิ่นหอบมาจากออสเตรเลียพุ่นเด้นั่น
น้ำหอมทำไมขวดใหญ่จังเลย น้ำหอมก็ถือขวดใหญ่แท้โอ้ยมันบ้าแมนเหรอเด้อนี่
<laughs> น้ำหอมพิเศษตัวนั้น
ไม่ใช่
คอนหยัก
อ่านไม่ออกแม่
คอนหยัก คอนหยักมันจะแรงมากมันต้องนิดเดียวนะลืมเอาแก้วมา
โอเค
ไม่ไม่ใช่ของหนูคนเดียว
ปาดยู เขาเรียกอะไร A U S
เอ ยู เอส ก็แปลว่าออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
อ่ะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวไปแจก
เป็นหมวกค่ะพี่น้องค่ะ
เพื่อน นี่หมวก
อันนี้ก็ออสเตรเลีย
ซื้อมาแบบ
อันนี้มันเป็น special ที่เวลาหนูนั่งรถอะแกะออกมา
เยอะมาก
แล้วก็ใส่คอแล้วมันจะไม่มีงกแงก
Special อ๋อ รู้แล้วที่ใส่คอ เดี๋ยวไว้ก่อน
มันจะแบบไม่ไม่นี่อะ
ตึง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 โอ้โหรอบนี้คือครบเซตเลยนะ นี่ สเปรย์ฉีดผม แล้วก็มี ที่ปิดตาเหรอแม่ แล้วก็มีไดร์ มีไดร์ แรงไหมแม่ไดร์ โอเค ว้าว
โอ้โหสวยจังเลย
กระเป๋า เขาเรียกอะไรนะ คอลเลกชันใหม่เหรอ คอลเลกชันใหม่ เพราะว่ามีทุกรุ่นเลยอันเนี้ยแม่เอามาฝากไม่ใช่สี่รุ่นแล้วเหรอ แต่ได้มานะครับ
อืม พี่น้องดูกระเป๋ายางสวยเลย
โอ้แต่รุ่นนี้สวยมาก
ชอบไหม
ชอบ
สะพาย
มาก พัดลมห้อยคอ พัดลมห้อยคอ
เดี๋ยวให้หลายคน เดี๋ยวให้หลายคน
พัดลมห้อยคอ พัดลมห้อยคอ อ๋อ นี่แม่ไปช้อปปิ้งกับใครเนี่ย
คนเดียว
โอ้อันนี้หนักมาก อันนี้จะให้เดาเลยก็คือสเปรย์ฉีดผม เนี่ย นี่ไง โอ้โห
เต็มเลยพี่น้องอาญะ
ขอบคุณมากค่ะแม่เปิดโรงงานขายได้เลยนะเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบสี่ขวดฮะ
นั่นอีกขวด ที่ในนั้นอีกขวด
สิบห้าขวดหนึ่ง
ให้แม่บิวด้วยนะคะ
ให้แม่บิวไปด้วย
ให้แม่บิวทั้งหมด
สองขวด
ไม่เอาแม่น้อยไป
ก็หนูขอแม่บอกเอามาขวดเดียวไง
แม่หนูสิบขวดแล้วก็นกห้าขวดแม่
เสื้อขวดครึ่งขวดเออหนูจะใส่
เออ โอเค
ส่วนเสื้อ
ยังไม่หมดค่ะพี่น้องค่ะ
มันคือสอบปั้นเห็นไหมมัน เฮ้ย ว่าแมนหรอเด้อ
กระเป๋าเหรอ
อุ้ย
อุ้ยน่ารัก
ในนี้เหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะ
จริงเหรอ ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
อ้าว
กระเป๋าเป๊ะไมเคิลคอร์
อ้าว ไม่ไม่รู้จริงเหรอมันหนักมากเลยอ่ะมันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
อันนี้มันเป็นเซตเดียวกันแต่ว่ามันคือมันจะห้อยมาข้างหน้าได้
อ๋อไอ้ป้ายโฆษณาของป้ายยี่ห้อเขา
ไปแบรนด์เขาเออไปโฆษณามาครับ
นั่นมีจริงๆมีจริงๆด้วย
อะไร อะไรวะแม่ก็ลืมแม่เองลืม อ๋อ โอเค
น้ำหอมของบิว
นี่ไง
ของบิวชาแนลเบลอของบิว
เอ อเนี่ยนี่หนึ่ง สอง
ของบิวทั้งหมดจ้ะ
สาม
ของบิว
โอเค
ปาดแม่
ซื้อต่อยี่สิบ
โอ้ยความหักความแพงที่แม่แม่มีให้บอสนกเนาะค่ะพี่น้อง
ตุ๊กตาตกลงว่าจะขายต่อให้แม่สามพันตัวนั้นอะ
เนาะไม่ขายแม่ไม่ขายห่วงมากอะไรก็ไม่รู้
โอ้
ขายขายเขาบอกแม่แล้ว
ใช่ไหม
แม่บอกว่าขายสามพันห้าแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อสามพันสองใหม่
ไม่ให้แม่ขายเถอะถ้างั้นไม่ต้องให้สเปรย์แม่ให้แม่ขายเถอะ
อุ้ย แรงมาก เก้าข้างเหรอ
ไม่น่ารัก
อุ้ยเนี้ยเหมาะกับการห้อยลาบูบู
อุ้ย
เกือบแล้วไหม
พังอ๋อมันพังไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้เลย
เออแม่เราจะเอาลาบูบูตัวของแม่บิวที่แม่ซื้อมาใส่นี่แหละ
ฉันขายแล้วเหรอสรุป สรุปฉันขายแล้วเหรอ
ได้หมวกด้วยเดี๋ยวเอาหมวกแบ่งแม่แม่ไปด้วย ให้แม่บิวด้วยครับ
เออน่ารักเออ
เยอะมากค่ะพี่น้อง
แล้วไม่เป็น
ประลงห้อยคอ เสื้อ ยู เอส เอ รุ่นใหม่ Limited
เออ อย่าว่าเขาภาษาอังกฤษนะ
เนี่ยชอบมากยี่ห้อเนี้ย
อ่านว่า
อ่านว่าอะไร คืออะไรไหม
ไมเคิลคอร์ด
โอ้เลิศมากใส่เครื่องสำอางสำอางใส่ดงใส่ใดเนาะ
ขอบคุณค่ะ
มันเซตเดียวกันนั้นได้นะเป็นเหมือนกันลายเหมือนกันเห็นปะ
เออ
ที่หนูหยิบไปลูกแรกด้วยกัน
พี่น้องคะ เบิ่งสมิยังบ่คันได้เมิด
คอลเลคชันเดียวกัน
แม่ไปไหน
ค่ะพี่น้องมึงดู
อันนี้หนูมีแล้วก็ให้เข้าไปดิหนูมีแล้ว
แล้วนี่ไงก็แบ่งกับแม่บิวนี่ไง
นี่คือความหักความแพง
เกรงใจอ่ะ
แม่ไปไหน
ของแม่ๆที่มีต่อผู้ชายคนนี้ค่ะพี่น้องคะ ค่ะบอสนกพงศกรเป็นคนที่น่ารักแบบนี้เองค่ะแม่ๆนะคะที่ได้เข้าใกล้ชิดหรือว่าได้สัมผัสเห็นความเป็นอยู่ของบอสนกพงศกรค่ะเพิ่นสิเป็นเพิ่นสิรู้ใจกันนะคะพี่น้องคะว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนมีจิตใจที่งดงามค่ะพี่น้องคะมีแต่คนหักคนแพงเห็นบ่ค่ะพี่น้องคะสำหรับบอสนกพงศกรนะคะบอกได้เลยว่าไผเห็นไผก็หักเพราะว่าเพิ่นเป็นคนใจกว้าง นะคะล่าสุดนี่แหละค่ะคุณแม่ที่เดินทางมาจากออสเตรเลียนะคะเพิ่นได้ซื้อของมาฝาก มีเมิดสุอันพี่น้อง มีเอิดเมิดสุอันสุแนวจะแม่นเพิ่นใส่ใจนี่พี่น้องความหักนี่ไม่หวังสิ่งสิ่งตอบแทนจริงๆนะคะพี่น้องความรักไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ให้ให้จากใจ กว่าเพิ่นสิไปเดินช็อปกว่าเพิ่นสิได้มา กว่าเพิ่นสิเดินหา สิ่งไหนที่ ลูกชอบสิ่งไหนที่ มีค่าสำหรับลูกใส่แล้วดีใส่แล้วดูดีเพิ่นใส่ใจถูกรายละเอียด ค่ะพี่น้องการเป็นคนดีนี่ ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเบิ่งอย่างบอสนกพงศกรค่ะเห็นบ่ค่ะแม่แม่เพิ่นหักเพิ่นแพงเพิ่นหิ้วของมาจากต่างประเทศพุ่นพี่น้องค่ะเอามาให้ฮอดหม่องฮอดทีค่ะนี่คือความดีความงามที่เพิ่นได้สร้างไว้นะคะพี่น้องค่ะค่ะยินดีนำบอสนกพงศกรที่มีแต่คนหักคนแพงนะคะขอให้หมอลำเสียงวิหคค่ะดังๆปังๆเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ